เหมือนว่าโอเคอ่ะก็โอเคอะเหมือนม่อนเลย ม่อนก็ทำเป็น เฮ้ยแล้วมาดูลูกหนูแก้ผ้าจาริว่ายังไงเป็นคนยังไงเนี่ย อย่ามาแบล็กเมย์ตอนโตไว้ โอ้ย
อย่างนี้นี่เอง
ไป บุ๊กลูกขี้แล้ว ลูกขี้ออกตาเลยเห็นไหม
ขี้ตาย
ที่ไตเนี่ยโดนเข้าตา
เดี๋ยวอาบน้ำเรียกเลย อาบด้วยไงรอย่อยก่อน